นะครับ
สวัสดีค่ะ
จะทำพิธีจุดเทียนขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
พวกเรามาจากรายการ Beautiful Variety ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุร
ทีนี้คณะกรรมการได้จับีรูปเป็นลังมหามงคลนะครับ
และเราจะมาถ่ายทำพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกร
แล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับมีราคาตั้งแต่
ค่ะถ้าอยากรู้นะคะว่าข้างในเป็นยังไงเชิญเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ
3,000 บาท
มาเลยค่ะ
2,000 บาทและ
นะครับว่าทองคำทั้งหมดนั้นนะครับเยอะมากนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่นี่มีอะไรบ้างคะพี่ไอที่นี่นะคะจะมีหมู่บ้านพันมังกรค่ะแล้วก็จะมีอุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ
เยอะจนกระทั่งเราเอามือกดนี่เหมือนกับเนื้อคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มวลสารทั้งหมดอยู่ในมือผมแล้ว อยู่ในมือผมแล้วองค์ละ 100 บาท
ด้านในจะมีประวัติศาสตร์ของจีนแล้วก็เป็น
ต้องทำบุญเท่านั้นนะครับ
สิ่งรวบรวมประวัติศาสตร์ค่ะแล้วก็ด้านในจะมีโรงหนังสี่มิติค่ะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะค่ะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวติดตามกันชมกันมาเลยนะคะ
เราไม่มีจำหน่ายนะครับ เราไม่มีจำหน่าย เรามีแต่มาทำบุญ 100เรามอบให้1 องค์ เราทำบุญ 100 มอบให้1องค์เท่า โรจนะสโรจนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ถึงพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรแล้วนะคะอยากรู้ด้านในเป็นไงเชิญด้านในเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
กอบทองนะครับทำบุญมาอีก 100 บาทข้าวสารนะครับ นายธีรชัยนะครับธ นาดำรงศักดิ์นะครับทำบุญข้าวสารอีก2 ถุง 200 บาทนะครับ
ตอนนี้นะคะได้อยู่เคาน์เตอร์ประตูแล้วค่ะเชิญ
ขอขอบคุณคุณสุนีเชื้อประกอบกิจนะครับ
นี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะ
มาจากบางพลัดนะครับมาจากบางพลัดนะครับ
ภายในนะคะก็จะมีประวัติศาสตร์ของ
ทำบุญ 100บาทนีออนนะครับ ขอขอบคุณคุณสุรชัย
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
ศรีไวยพจน์และครอบครัวนะครับเมื่อกี้ทำบุญมา 400 บาทนะครับ
ถึง 21 ห้องเลยค่ะ ห้องแรกนะคะก็จะเป็นห้องภาพยนตร์นะคะ
ทำบุญข้าวสารนะครับ
ห้องที่ 2นะคะก็จะเป็นห้องเทพนิยายหรือการกำเนิดโลก
ขอขอบคุณคุณชูอีตั้งสิรินะครับ
ห้องที่ 3นะคะก็เป็นห้องเทพนิยายเช่นเดียว
หมู่บ้านแสง เพชรนะครับทำบุญข้าวสารอีก 100 บาท
กันค่ะ จะเป็นการกำเนิดมนุษย์นะคะ
นะครับ
ห้องที่ 4 นะคะจะเป็นห้องตำนานเซน
นายสมชัย พิพิธสุขสันต์นะครับและครอบครัวทำบุญข้าวสาร 5ถุงนะครับ
หนงนะคะ ห้องที่ 5ค่ะ ก็เป็นห้องตำนานค่ะเป็นห้องตำนานปฐมกษัตริย์นะคะ
500 บาท นะครับ ขอขอบคุณนายเลิศศักดิ์นะครับนาย
ห้องที่ 6ค่ะคือราชวงศ์เฮียเซี่ย
เตวิทนาย นางนัทธินีเด็กหญิงนรินทิราทำบุญข้าวสาร 4ถุงนะครับท่านละ1 ถุง 400บาทนะครับ
ซางค่ะ ค่ะและ ห้องที่ 7 นะคะเป็นราชวงศ์โจวค่ะ ห้องที่ 8 นะคะคือห้องราชวงศ์ฉิน
ขอขอบคุณนายประวิตรเลิศอริยานันท์นะครับและครอบครัวทำบุญข้าวสาร
ห้องที่ 9นะคะคือราชวงศ์ฮั่น และห้องที่ 10 นะคะ
5 ถุง 500 บาท
ห้องสามก๊กค่ะ
ขอขอบคุณนะครับคุณประวิตรอีกนะครับทำบุญนีออนอีก 300นะครับ
ห้องที่ 11 นะคะห้องราชวงศ์ ซุย ห้องที่ 12 นะคะคือราชวงศ์ถัง
ขอขอบคุณนายประวิตรอีกนะครับเลิศอริยนันท์นะครับนี่ทำบุญทุกอย่างเลยนะครับทำบุญปูนซีเมนต์อีก 2ถุง200บาทนี่นะครับเขียนได้เลยนะครับข้าวสารสีขาวนะครับ
ห้องที่ 13 นะคะห้องราชวงศ์ซงเหนือ ห้องที่ 14 นะคะคือ ราชวงศ์ซงใต้ค่ะ
ข้าวสารสีขาวปูนซีเมนต์สี
และห้องที่ 15 นะคะราชวงศ์หยวน
ฟ้านะครับ
ห้องที่ 16 นะคะราชวงศ์หนิง
ขอขอบคุณคุณวิ
ห้องที่ 17 นะคะคือราชวงศ์หมิงค่ะเครื่องจะมีในนั้นนะคะก็จะมีเครื่องลายครามค่ะ
โชตานะครับ ตนวัน นะครับสมบัตินะครับทำบุญข้าวสารอีก 100 บาท
และห้องที่ 18นะคะจะเป็น
นะครับขอขอบคุณคุณแป๋วนะครับหวังชูเกียรตินะครับมาจากสมุทรสาครท่าฉลอมนะครับ
ห้องราชวงศ์ ซิงค่ะ ห้องที่ 19 นะคะราชวงศ์ซิงเช่นเดียวกันค่ะจะเป็น
400บาทนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับนางสาววิจิตรนะครับตนวันสมบัติอีกนะครับอยู่
ห้องจักรพรรดิสุดท้ายนะคะ
บางขวางภาษีเจริญนะครับทำบุญ1ถุง
ห้องที่ 20 นะคะห้อง ยุค
100 บาทนะครับขอขอบคุณนาง
สาธารณรัฐค่ะ และห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้อง
บกหวยแซ่ซิปนะครับโอ้แซ่เดียวกับผมเลยนะครับ
ชาวจีนในประเทศสยามค่ะ
ไม่ทราบว่าอยู่ตรงนี้เปล่านะครับแซ่เดียวกับผมเลยนะครับ
และขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามชมข้างในกันเลยค่ะ
100 บาทนี่คงจะอยู่ศาลเจ้าแซ่ซิปวงเวียนใหญ่หรือเปล่าครับ ครับคุณสุวรรณากิจเลิศผลนะครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ตามกันไปเลย
ก็ทำบุญ ปูนซีเมนต์อีก1ถุงนะครับ100
ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นห้องที่ 21 ค่ะ แล้วเราก็เดินต่อมาทางด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านของฝากของที่ระลึกนะคะ ก่อนที่เราจะไป ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ บ๊ายบาย
ไปเลยค่ะ
จากด้านฐานมังกรแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อันนี้จะเป็น วัดเขาดีสลักนะคะ อยู่อำเภออู่ทองค่ะ ตามมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสวนเฉลิมภัทรราชินีนะคะ หรือว่าหอคอยบรรทัดแจ่มใสนะคะจะเปิดทุกวัน
ขอขอบคุณคุณโต๊ะเอียงแซ่เตียและครอบครัวได้ร่วมทำบุญ
นะคะปิดวันจันทร์นะคะแล้วก็วันนักขัตฤกษ์เปิดค่ะ
100 บาทขอบคุณคุณโต๊ะเอียงแซ่เตีย
อันนี้นะคะจะเป็นบึงฉวากนะคะจะอยู่อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะจะเป็นอุโมงค์ปลาด้านในค่ะ
และครอบครัวร่วมทำบุญ 100 บาท ขอบคุณร้านรวมพงธุรกิจ
อันนี้นะคะจะเป็นที่พักบ้านไม้นะคะอยู่ตัว
ซอยเจดี ยอดเหล็กได้ทำบุญ
ในบึงฉวากค่ะ
5,000 บาทนะครับ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับ
ต่อมานะคะจะเป็นกำแพงนะคะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ที่เป็นประวัติของจีนโบราณค่ะ
และท่านที่ได้กราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้
ต่อไปนะคะจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
บริเวณรอบศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้นะครับ และขอเชิญชวนหนังสี่มิติที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับใช้เวลารอบละ 25 นาทีต้องบอกว่าสี่มิติเป็นอย่างไรนะครับ
บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ
รีบไปจองบัตรนะครับในเวลา 13 นาฬิกา 14 นาฬิกาและ 15 นาฬิกานะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ เป็นศาลคู่บ้านของคู่เมืองของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับขออนุญาตประกาศขอบคุณท่านที่มา
สันนิษฐานว่าเป็นรูปพระนารายณ์สี่กร
ทำบุญกับเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
มีอายุประมาณ
ขอบคุณคุณไพศาลคุณธนารักษ์คุณประภาสิริ
1,300 ถึง 1,400 ปีค่ะเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
อุเทศวิสารนะครับ ก็มาทำบุญ
ค่ะนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันเลยนะคะ
100 บาทครับ ขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ตามมาเลยค่ะ
คุณจีรวัฒน์ครับ
อยู่นั่นแหละ
เทศวิสารครับกทมทำบุญมาอีก100 ขอบคุณคุณสิทธิเดชอ่อนนุ่มครับอยู่กทมธนบุรีตลาดภูทำบุญมา100
มือนะคะ
บาทครับ ขอบคุณครับคุณสายันอ่อนนุ่มนะครับ อยู่เพชรบุรีทำบุญมา100 บาทครับ ขอขอบคุณคุณรัชดาพรละโอวาท
อันนี้คือบรรยากาศภายในของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
อยู่จอมทองกทมทำบุญมา200 บาทครับ ขอบคุณคุณนัทนันโอวาททัศนีครับอยู่จอมทองกทมทำบุญมา200 บาทครับ ขอบคุณนางจินตนากาวพร้อมครอบครัวคนเมืองสุพรรณบุรีทำบุญมา100 บาท ขอขอบคุณนายวัชรพงศ์ธีระเวชวิทยาทำบุญมา100 บาท
ทำบุญข้าวสาร
ค่ะและอันนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ
200 บาท ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งย่งเสง
ที่ทุกคนต้องมากราบไหว้สักการะกันค่ะ
โลหะกิจ จากอำเภอพระประแดงสมุทรปราการทำบุญข้าวสาร 500 บาท
นั้นนะครับก็จะมีเทพเจ้า
ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นหอระฆังสำริดนะคะจะเป็น
ต่างๆให้คุณนั้นได้สามารถขอพร
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ชั้นที่หนึ่ง
ต่อไปก็จะเป็น
เป็นเทพเจ้าฮกลกซิ่ว
ศาลา7ชั้นนะคะที่ล้อมรอบด้วย
ที่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
น้ำค่ะ
ขอพรกับฮกลกซิ่วก่อนนะครับ แล้วก็มากราบขอพรกับสัตว์สวรรค์
ครับก็
ให้ท่านนั้นขอพรกับเทพเจ้าฮกลกซิ่วก่อน
เราบูรณะขึ้นมาใหม่นั้นนะครับเพราะว่า
อันนี้นะคะจะเป็นศาลาการนั้นนะคะ 7ชั้นมีความสูง 27 เมตรค่ะ
เป็นเวลา 100 กว่าปีนะครับฐานด้านล่างได้มีการทรุดโทรมมากนะครับดังนั้นองค์เจ้าพ่อของเราซึ่งเราเห็นอยู่นี้เป็นองค์จริงนะครับ อยู่ด้านในนะครับ และเวลานี้นะครับมวลสารต่างๆที่เราได้นำออกมานะครับ เช่นรัก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ สร้างจำลองมาจากประเทศจีนนะคะ ชื่อหมู่บ้านชื่อว่าเมืองหลีเกียงหรือเกียงนะคะ เป็นประเทศที่มีความยาวนานมากกว่า เป็นพันๆปีนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
ครู่หนึ่งนะครับ วันนี้ขอเชิญนะครับท่านที่ได้กราบเคารพสักการะ
บาททุกที่นั่งค่ะ มีหนังสองเรื่องนะคะ ท่องเที่ยวไทยและอัศจรรย์สุพรรณบุรีสี่มิติค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ขอเชิญทุกท่านใช้บริการได้ติดต่อซื้อบัตรพร้อมหนึ่งบัตรคูปอง และซื้อป๊อปคอร์นกับน้ำดื่มราคาถูกค่ะ
เก่าๆมาดูความเก่าๆกันนะฮะอย่าเหม่อลองตามนะครับผมบอกมาอยู่เชียว และชมก่อนได้ครับที่ร้านไปรษณีย์ไทยนะฮะจะจัดทำเป็นสแตมป์ส่วนตัวสแตมป์ภาพถ่ายครอบครัวสแตมป์สุดพิเศษนะฮะหรือจะเป็นสแตมป์ส่วนตัวของท่านเองนะครับตั้งโชว์ที่บ้านตั้งโชว์ที่ทำงานได้60 บาทต่อหนึ่งชุดรอรับได้เลยนะจ๊ะ1แพ็คต่อ1ชุดครับ สแตมป์ดอกกุหลาบวาเลนไทน์สแตมป์ตรุษจีนปี58ซองอั่งเปาปี58หรือซองอั่งเปาไปเดี๋ยวคุณแม่ก็ใส่ตังค์ให้เองนะฮะเป็นซองมงคลนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นสแตมป์
สักษา
ค่ะ ส่วนเมื่อกี้นะคะที่แม่เข้าไปนะคะ ก็คือโรงหนังสี่มิตินะคะ
เขาปากเขาหน่อย
ค่ะ ส่วนที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็คือน้ำพุไขว้นะคะ ลองดูได้นะคะมีความสวยงามมาก ค่ะ แล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบันไดสวรรค์นะคะ